เรียนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน กระผม ครูเดชชาติ สุขนิล ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดโพงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท วันนี้จะเป็นการนำเสนอเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสปท. obec Award ครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ประเภท ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มวิชาเทคโนโลยี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน เนื่องจากยุทธศาสตร์ชาติได้กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพื่อที่จะให้ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา ส่งผลให้คุณภาพและรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนของเราปรับเปลี่ยนไป การรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี 2562 พบว่าผู้เรียนบางส่วนยังขาดทักษะในการใช้เทคโนโลยี และทักษะในการแก้ไขปัญหา ข้าพเจ้าจึงมีแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม โดยใช้กิจกรรมหุ่นยนต์เป็นตัวสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้ ข้าพเจ้าได้ออกแบบโดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA ตามทฤษฎีของวงจร Howard Deming ซึ่งมีขั้นตอนในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ ขั้นตอนการวางแผน การศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการของผู้เรียนผู้ปกครองชุมชนกรรมการสถานศึกษาโดยใช้ Google Form ศึกษาข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาในทุกด้าน ขั้นตอนการดำเนินงาน โดยมีขั้นตอนในการพัฒนารูปแบบกระบวนการเรียนรู้โดยใช้ CBL ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 กระตุ้นความสนใจ สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียน ด้วยความอยากรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่อย่างหลากหลาย โดยครูผู้สอนเป็นตัวกระตุ้นให้ผู้เรียนอยากเรียนรู้ผ่านดิจิตอลเทคโนโลยี เช่น วิดีโอหรือว่า YouTube อินโฟกราฟิก ดิจิตอลแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น DL TV DLIT เป็นต้น ขั้นตอนที่ 2 การตั้งประเด็นและแบ่งกลุ่มตามความสนใจ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ค้นคว้ารวบรวมข้อมูลแยกแยะนำมาสร้างเป็นองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ในขั้นตอนที่ 3 ค้นคว้าและคิดให้ผู้เรียนได้มีโอกาสหาทางแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง ผ่านการคิดโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การสร้างสรรค์ผลงานการแก้ไขปัญหา โดยครูผู้สอนเป็นตัวกระตุ้น โดยให้ตั้งคำถามเพื่อชี้แนะให้ผู้เรียนได้แก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ 4 การนำเสนอผลงาน ในการนำเสนอผลงานด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอผ่านภาพอินโฟกราฟิก PowerPoint หรือว่ารายงานพัฒนาหุ่นยนต์ รวมถึงการสาธิตในการปฏิบัติงานของหุ่นยนต์ที่ผู้เรียนได้พัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมกันเพื่อนำพัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นผ่านระบบ PLC ขั้นตอนที่ 5 ประเมินผล ใช้การวัดที่เป็นการวัดผลในด้านต่างๆ ออกมาตามเป้าหมายที่ได้ออกแบบไว้ ทั้งในด้านความรู้ผ่านโปรแกรม Kahoot การวัดทักษะ การทำงานของผู้เรียนการนำเสนอ การวัดคุณลักษณะที่พึงประสงค์จากการสังเกตการทำงานเป็นกลุ่ม และวัดสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนโดยใช้การประเมินผลตามสภาพจริงอย่างหลากหลาย ขั้นการตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นการกำกับ นิเทศติดตาม วัดและประเมินผลผ่าน PLC เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จัดทำเอกสารสรุปรายงาน การจัดการเรียนการสอนรวมทั้งเผยแพร่สู่สาธารณชน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านผู้เรียนในโอกาสต่างๆ ขั้นตอนการปรับปรุงพัฒนา ได้แก่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้เป็นแนวทางในการพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนการสอน โดยการสร้างสรรค์เครือข่ายทางวิชาการ จุดเด่นของนวัตกรรม ไม่จำกัดกระบวนการคิดของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถได้อย่างสร้างสรรค์ มีความสะดวกและง่ายต่อความเข้าใจ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้สร้างสรรค์โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ให้เกิดการเรียนรู้ นำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า ต้นทุนในการพัฒนานวัตกรรมค่อนข้างต่ำ โดยใช้ดิจิตอลเทคโนโลยี และการใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มเข้ามาเป็นสื่อกลางในการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมในการ
ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมไปใช้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การคัดเลือกนวัตกรรมครูผู้สอนยอดเยี่ยมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนหุ่นยนต์ รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทองชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับกลาง สปท ได้รับรางวัลรองชนะเลิศระดับเหรียญทองรางวัลทรงคุณค่าสปท obec Award เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ IRO ระดับนานาชาติ รางวัล MOE Award ระดับประเทศประเภทบุคคลสาขาอนุรักษ์มรดกไทย รางวัลเสมาปปสดีเด่นระดับประเทศสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันหุ่นยนต์ประเภท Robot Gathering และ Robot Tower ระดับประเทศ ได้รับรางวัลการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับชาติ 14 รายการ และเข้าร่วมการนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรม To be Number One
รูปแบบการพัฒนาทักษะผู้เรียนแห่งศตวรรษที่ 21 กิจกรรมหุ่นยนต์ โดยใช้การสอนสร้างสรรค์เป็นฐาน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพรอบด้าน เป็นการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างก้าวกระโดด ภายในระยะเวลา 2 ปี สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย สะท้อนให้เห็นภาพความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ยั่งยืน เตรียมความพร้อมของผู้เรียนก้าวเข้าสู่การจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ 21 อย่างมีคุณภาพ สร้างศักยภาพของผู้เรียนรองรับการดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข สร้างภูมิคุ้มกัน ความเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้เป็นอย่างดี ก้าวเดินไปบนเส้นทางอย่างมุ่งมั่น เพื่อโรงเรียนมาตรฐานอันยิ่งใหญ่ ร่วมมือกันเรียนรู้สู่เส้นชัย ทุกดวงใจหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว